ครับสวัสดีครับปู่ลาย
สวัสดีครับ
โดนแล้วเนาะบ่ได้พ้อกันตั้งแต่เลขออกมาบ่ทันเห็นหน้ากันจักเที่ย
ครับครับ ครับ
ฝันดีบ่ครับ
โอ้ตอนวันฝันมาเป็นสร้างห้างกว้างประมาณ4
ช่วงหลังๆมา
ศอกมันซ้อนมันหังเบี้ยวสร้างอ้อนสร้างป่าอยู่ในหันดึกขึ้นมิตรรุ่นเพีย
โอ้
ป่าตายมันมีโตสดเลยจับดึกขึ้นดึกขึ้นดึกขึ้นมันใส่ที่ครับก็เต็ม มันก็ตีไงเนี่ยมัน
โอ้ยมันตีง่ายแล้วนะ
780
โอ้คันตีเป็นเลขนี่780 ตี
ครับครับเขียนเลย780 เลย
โอ้780
780
ฝันครับฝันแน่ตีครับ
อันนึงก็มาฝันอีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝันว่าเห็นเนี่ยมันห้องเสียงกันว่าจับงอนมันบ่กล้ากัดเลยจับงอนมันสิสองโต
ครับ
มันก็บ่ดิ้นบ่หยังมันห้องเลยบ่ว่าโอ้ กลางวัน
อืมฮึ อืมฮึ
ขัดทำมันธรรมดามันสิซีดกัดเท่านั้นบ่หางคาแขนเนี่ย
ครับ
อืมฮึ
สีขาวงามก็เลยตีออกมานั่น250 250เท่านั้นละเล
อืม
ขบนมีเท่านี้พศ250กับ 780ล่างนี่คือ06ไปเลยเท่านั้นปูไล่ได้เท่านั้นเด้อมัน
เลขบน250ว่าติ
เมื่อคืนกับฝันเขาสิมาฆ่าเขาสิมาฆ่ากันสู่เขาได้ เพราะว่ามีกระตุดเล่านี่แต่ย่านบางนั้นกำลังมีดฟันโอ้ สงสารเล่าบ่กล้าฟันเล่าสั่นบางนั้นก็สู้กัน
ครับ
กระตุดจนขาดแล้วกูสู้เขาได้คือเขา
โอ้ฝันสู่ได้ตลอดมันบ่ครับ
สู้ได้ตลอดครับเขาย่านกระตุด
อืม
ฟันกับบ่เขาของสินะเขาเลยย่าน้
โอ
ก็เลยว่าโอ้เลขกูที่บ่เขาหรอวะสนุกเนี่ย
ตัวเลขเดี๋ยวผู้ไล่มีตัวใดแน่บ่ครับ
มี250กับ780ล่าง06เท่านั้น
250
ครับ250เด้อพ่อแม่พี่น้องเลย780เท่านั้นละ
250แล้วก็780มันบ่ครับ
ครับครับเท่านั้นกลับเอาเด้อ8008นั่นละ
ให้เพิ่นตัดเอาบ่ผู้ไล่นะ
ครับครับตัดเอาละ
250นี่มาจากไสกับผู้ไล่
250นี่จับเห็นไงมันห้องกลางว่านสองโตเมื่อหาเนี่ย แล้วเสียหารออกไปเอ้าเปียงเขาเห็นกันมา กะทิสู้เจ้ากินนี่เขาละแก้วไปขังไว้เฮี้ยนจากขนาดเขาจับได้การฟันเห็นหันมันเคยออก 50ความห้มายของมันล่ะก็เลย
ครับ โอ มันเคยออก50ฝันแบบนี้ติ
เป็นเห็นทหารย่ำใดเนาะทำเคยกันเนี่ย
ครับ
มันเคยเป็น50ก็เลยตีเห็นนี่สองโตค่ะ250ไปเลยจับข้อมันงอนบอดี้เนี่ย จับก็จับ ต้นไม้ต้นไรเนี่ยมันซื่อๆเพียงแต่ว่าห้องนี่เสียงกังวานหืนฟ้าคน คุณป้าคือห้องแต่ย่านมันก็บ่ดีบ่ได้
ครับ
ก็เลยตีออกมาเนี่ย250 0 052นี่แหละเท่านี้แหละ
เพราะว่าฝันเห็นผู้นี้ย่ำไหน
มันสอบเป็น50เลยแกเอาไปขังไว้ตั้งหากอะไรนำไปพ่อมันเอ้า
มันสอบเป็น 50 ครับ
เสียสู้เจ้ากินคือเก่าละอาจารย์ทหารว่า
ครับ
ว่าหมายก็เลยตีว่า250ล่างนี่ฝันว่า ศูนย์หลายเปิดให้โลกมา
โอ้ฝันว่าไปเล่น
เปิดให้โลกมาแล้วมันมี60มี06ไปเลย
06ไปเลยจี
06ไปเลยแล้วก็บ่มีไฮโล3ลูกมีแค่ เอียวกับ 6 มันมีอยู่
ไม่ใช่ยอกับผม อันนี้ตีเป็นล่างมันมาครับ
ครับนี่ได้เขียนไว้เลยล่าง
ล่างโอ้ล่างอย่างเดียว
เพราะนั้นเลยบ่ได้ งวดนี้โอ้ได้เลข บอกชาวบ้านซื้อน้ำกูเด้อ808ซื้อหลายๆรถ
ล่าง0660
06ครับ6006ไปรถ
ให้เพิ่นกลับเอาห้องเขียนไว้แค่นี้แหละ
ครับครับเอาครับ
06นี่เนาะ
ครับ
ล่างอย่างเดียวบัตรได้780เนี่ยดูได้บัตร
780กับปลานั่นละ ปลาจับเดือขึ้นคือกบว่าหันละกบว่ามีหัวเอาไปตัวนึง
โอ้งวดบางนึงนี่กบบ่มีหัวเนาะ
บ่มีหัวเอาไปขาตัวนึงขากัน
กับเขาค่าเขาแน่เด้นี่
บ่มีหัวแต่ว่าดิ้นได้อยู่แปลกอยู่ดิ
ครับ
นี่อ้อยตัวนึงได้ตี09ว่ะฮะ
ครับ
109ฮะ
10
ฮะ
01
0
019
019งวดที่ผ่านมา
019 019 งวดว่าหัน
019ผ่านมาครับ
มันก็ถือกับเขาเต็มๆคือกัน
งวดนี้ปลานี่มิตรรุ่นนี่
ครับ
จับดึกอึบอึบอึบปลาตะเพียนกับปลานิ่งไงกับว่ามันสีหาโลจับดึกขึ้นกับกระต่ายคือกันเบิด
ครับ
บ่มีผู้ขาตายเองปลา
มีแต่ป่าตาย
ตายสร้างไว้นั่นปลายังเต็มอยู่ขนาดเอาขึ้นเบิดบ่เป็นนะ เอาขึ้นกับพ่นขึ้นมาจริงไหมจับดึกขึ้นกับแปลกอยู่ก็งวดนะ ก็เลยว่า780นะเลยว่าปลาตายเนี่ยมันบ่ตีง่ายๆไหมมันบ่ดิ้นจักโตปลา
ครับ มันบ่เด่นเลย
บ่ดิ้นบ่ดัน
เลยตีเอาง่ายๆเลยเนาะครับ
เอา ตีง่ายครับปลาเป็นเจ็ด ปลาคอปลานั่นหลายส่วนปลาดุกบ่มีเลยครับปลาดุกบ่มีมีแต่ปลาคอกับปลาตะเพียนใหญ่
ปลาดุก
กับปลานิ่นใหญ่ก็เลยตี780ไปเลย8008เด้อพ่อพี่น้อง
ครับ
อย่าลืมตัวนี้เล่นสีหนักๆนะ บนล่างไปรอดเท่าเขา
แบบ
80เนาะติครับให้หนักๆเลยเห็นบ่ครับผู้ไล่
ครับ หนักๆ 80
80นะครับเนาะ
8008พ่อพี่น้องเล่นให้หนักๆแน่งอนนี่กูไล่เขาก็สิว่าให้เล่นหนักเนี่ย มันฝันเป็นตาได้
มั่นใจคักมันบ่ครับ
มันใจครับ8008นี่ละให้พ่อพี่น้อง
ตัดเสื้อเนาะผู้ไล่เนาะให้มันตัดอยู่ในนี่เป็นเลขบน
เอา ตัดซื้อเอา 8778 8008 7007ก็ถือแล้ว
เป็นเลขบนมันบ่ผู้ไล่
ครับเลขบนซุ้มนี่
เป็นเลขบนแต่เลขล่างมีตัวเดียวคือ 06ตัวเดียวโคโล
06 06ครับ โบเฮากับบ่นั่นเนาะฮะ
ครับ
คนก็อยากซื้อล่างไว้ก็ได้0880แล้วแม่ก็ดีถ้ามันคลอดออกมานี่ว่าหันออก09อาจเป็น08ก็ได้จังซี่ล่ะ
อ๋อมันก็บ่แน่เนาะ
พ่อแม่พี่น้องมันบ่แน่นอนคือว่าน่ะแต่ว่าเฮาก็คิดว่าสิเป็นซื่อๆเป็นไปบ่06ล่าง
อัน ขออนุญาตให้ปู่ไล่ทวนความฝันให้เพิ่นฟังอีกนะครับ ทั้งหมดเลย
ว่านี่ อันฝันว่า250มันจับข้อเห็นจับก็จับง่ายๆบ่ดิ้นบ่ดันแต่ว่าห้องนี่ห้วยสร้างยังดังคอยก็สร้างห้อง
อือฮึ อืม อือฮึ
โอ้ พวกเสียงขึ้นสวรรค์แบบ
เสียงเห็นนะครับ
เสียงเห็นหางคาพี่สีขาวบัดจับจังสิ
อือฮึ
โอ้คนที่ลุกโอ้ขึ้นไปเอ้า บัดนี้ งามมึงเห็นเอ้าเห็นกูไปใส่อยู่นี่ ย่ำไปทหารนี่เรียกคนขังไว้เสียเจ้าสู้เจ้ากินให้เขาละกันเห็นทหารย่ำไหนมันออก50เลยตีว่า250 052นี่แหละครับนี่ละตัวนี้
ครับ ตัวนี้มันเอาไป
ตีออกมาบัดนี้78นี่ปลานี่สร้างห้างนี่ น้ำอ่างบักเงยมันบกมันมาท่อนอยู่เมืองเดียวบัดนี้อ่างว่ามัน10 ไร่20 ไร่บัดน้ำบกมันมาท่อนอยู่หันปลา
อืม ครับ
จับดึกขึ้นอะไรมีแต่ปลาตายจับก็จับไงซ้ำจับไม่จับไหลไหมดึกขึ้นดึกขึ้นดึกขึ้นนี่สิ จับสองมือจังเสียก็จับมือเดียวมันหลายแล้วโยนขึ้นคนก็ อุ๊บอึบอึบโยนเสร็จจนปวดแขนมันเลยเนี่ย อัน06นี่คือความฝันนั่นละ
ครับ
ลงไฮโล ไฮโลมีสองลูก
แต่ว่างวดนี้มีแค่นี้อันบอกว่าไร
ครับครับมีเท่านี้ครับ
เอาขออนุญาตเด้อให้ปู่ไล่จับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่กัน
นี่ละพ่อพี่น้องเด้อ
ครับ เอา
เสียงเบิ่งบ่หลายโตเด้องวด
นั่นเออครับ
นี่ละ นี่ละเลขปู่ลายงวดนี่ ฝันไปจะได้จนบอกลูกสาวซื้อหนักๆเลยเด้อ0880คนละ
งวดนี้ติครับ
ครับครับ
ปู่ไล่ฝันกองวด250มันมาครับ
ครับกับ
แล้วก็มาฝันว่า
ป่า
ป่านี่ก็
หลายเต็มสร้างเอาขึ้นแล้วก็ป่าตายเบิด
ป่าหลายเต็ม ครับ
มิจะป่าตาย
ก็เลยตีเป็น 780 ครับ
เจ็ด ครับนี่ล่ะพ่อพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อโชคให้มัน
ครับส่วนเลขล่างนี่
06อย่างเดียวครับ
06อย่างเดียว06ไม่ใส่กับปู่ไล่
เปิดไฮโลขึ้นแท่งไฮโล้
โอ ครับครับแข้งไฮโล
มันมีสองลูกมีแต่เอียวกับหกมันมีเอียวไฮโลแบบมันธรรมดามันสามลูก
ครับ ครับ
มีแต่เอียวหก มันก็เลยง่ายตีง่าย
มันก็เลยตีง่าย
6006 เท่านั้นครับ6006เท่านั้นง่ายๆเลยพ่อพี่น้องเบิ่งเอา
ครับ
มันกับฝันมิจะขาจะตีจะเขาฟันมือนึงกับฟันมันก็สู้กับเขาเขาสิฟันบักนึงอุ้ย
นี่แหละเนาะ
เราก็เป็นแต่ละโจรบักฟันไปบางก็ฟันกูกับฟันคือกันว่าแต่
ครับ
มิจะ
เน้นๆงวดนี้ตัวใดพอได้
พอไล่กัน0660กระเด็นอยู่ครับกับ
ครับ
0880ละไป
0880 0660คือตัวเน้นตัวนักเนาะครับ
ครับเท่านี้ ครับครับมีเท่านี้ครับ
ครับเอาก็ขอบคุณปู่ไล่หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ทุพ่อแม่น้องก็ซื้อเบิ้งพิจารณาเบิ้ง
ครับผม
นี่ละในท่านี้ละให้เจริญเจริญเด้อทุกคนสาธุให้สุข
สาธุสาธ
ส
ุ
หมาน
าธุสาธ
สาธุโอ้ยเฮีย
ุ ครับพ่อพี่น้องนี่เด้อครับเด้อครับนี่เป็นหวยปู่ลายงวดที่แล้วเพิ่นกะเข้านะครับจังใดก็ฝากพ่อ แม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ FC สุขุสุขคนนะครับเด้อครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับพ่อพี่น้องสมหวังพารวย ครับก็ขอให้โชคดีสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
งั้นของจังไดก่อนนี่ ขีดเส้นใต้ก็ได้ของไผแน่ของ